สวัสดีจ้าแพนครับทุกคน มือนี่ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ นี่ยายสิเฮ็ด เฮ็ดเพนเด้อจ้าเด้อ วันที่ ยี่สิบเอ็ดเด้อจ้านี่นี่เฮ็ดแกง เฮ็ดเพนเด้อจ้านี่เฮ็ดแกง บอกอื้อที่ยายเก็บมาไว้นั่นแหละจ้านี่ เฮ็ดเพน ตำบลนานวลเด้อจ้าเด้อ เออ วันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อจ้าเด้อนี่ยายก็สิเฮ็ดแกงใส่ไก่ แบ่งอันหนึ่งอันนี้ก็สิแบ่งเฮ็ดหวานน้ำเด้อจ้านี่เฮ็ดไปเพนเด้อจ้าเด้อ แฟนครับสุผู้สุคน <laughs> นี่จ้านี่ ตัวแกงเด้อจ้านี่นี่ตัวแกง ปาดไปแล้วจ้าไปแกง นี่ตัวนี้สิเฮ็ดหวานเด้อจ้านี่แบ่งเฮ็ดหวานน้ำเด้อจ้านี่ เฮ็ดหวานบักอึหรือผักทองนี่ น้องสาวเป็นผู้เฮ็ดเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีจ้า
ผู้น้องสาวเป็นผู้เฮ็ด <laughs> เฮ็ดซอยกันเนาะจ้าเนาะ ยายก็สิหั่นซอยกันเนาะจ้าเนาะ วันนี้ยายก็จะค่อยสิให้เห็น ขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องนี่ซอยจังซี่เลยจ้าเด้อนี่ นี่เห็นบ่ งามๆเลยพี่น้องอู้ยเหลืองอลามเป็นตาหน่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อืม แล้วล่ะพี่น้อง นี่ ซอยบักอันนี้บักอื้อผานบักอื้อแล้วแล้วตัวนี้ก็เฮ็ดหวานเต็มกะละมังเลยพี่น้องเอ้ย แกงก็เครื่องคู่เต็มคู่เอเลยนี่ เฮ็ดหวาน พี่น้องตำบอกพี่แกงเด้อไว้เด้อจ้าตัวนี้ยายเอาขี้ไข่มาซอยแล้ว ยายก็สิซอย พริกแกงบอกพริกเด้อจ้าเด้อนั่นน้องสาว ตำบอกพริกแกง อืม นี่พี่น้องตำคา ก็ขิงไข่ก่อนเนาะจ้าเนาะ แล้วก็สิใส่หอม อืม ยายก็ปอกหอมแล้วแล้วล้างไว้แล้วแล้วก็สิเอาใส่ ก็ตำบักพริกเนาะจ้าเนาะ นี่บัดนี้ยายก็ สิผักปลาทูต่อ เครื่อง
หอมใส่ก่อน
เออเอา เอาหอมใส่ด้วยจ้าเด้อนี่ หอมใส่ก่อน นี่ เอาจ้านี่ปลาทูยายสับแล้ว นี่ บอกพี่น้อง นี่ตำ ตำแบบนี้เลยเด้อจ้านี่บอกพี่แกงตำเอาเองจังมันแซ่บ พี่น้องจังมันหอม พริกแกง
ใส่กะปิน้ำ
ผักทอง ใส่กะปิ
อ่ากะปิ
พี่น้อง อ๋อใส่กะปิ ใส่ครบเครื่องพอดี อ่านี่ พี่น้องใส่ลงไป ยั่วยั่วยั่วเข้ากันก็สิได้แกงเนาะจ้าเนาะบ้านี้ อ่า แหลกเลยเด้อจ้าเด้อ แต่ขั้นตะเบิ่งขั้นตอนตอนแกงเนาะจ้าเนาะ อืมพี่น้อง นี่ไก่เด้อจ้าเด้อล่าง ตำพริกไว้แล้ว ล้างไก่ แกง ใส่น้ำกะทิ ล้างหม้อไปแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปเนาะจ้าเนาะ ทำแกงไก่ ใส่ผักทอง คั่วให้มัน ขึ้น มันเนาะจ้าเนาะ อืม ใส่ผักทอง
มันว่าน้ำเดือดแล้วบ่ได้ยินติ
อืม
เบิ่งโทรศัพท์แล้ว
เออ ให้มันสดิด ใส่หมดอืม พริกลงไป พริกแกง เฮ็ดแต่เช้าแน่เลยจ้าเด้อ เดี๋ยวน้องสาวสิ ไปทำงานเฮ็ดให้เด็กน้อยกิน เฮ็ดแล้วก็ เดี๋ยวเอาไปเพล น้องสาวก็ ไปเฮ็ด อันนี้ต่อพี่สาวก็ ไปเอาหลาน เฮ็ดซอยกันให้มันแล้วแต่เช้า เนาะพี่น้องเนาะ พี่ลูกไปกับครัว เฮ็ดไปเพล ตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ จ้ะหรือเพลตำบล เพลตำบลหรือเพลอบตเพิ่นจัดเออ เออเฮ็ดสังฆทานนำอบตเพิ่นจัดเนาะจ้ะเนาะ เขาพรรษาเพิ่นก็เฮ็ดทุกปีเลยจ้ะ เฮ็ดทุกปี ไปวัดนั่นวัดนี่เนาะจ้ะเนาะ ปาดหมอบักใหญ่เลยตัวนี้ เอาขนอลงไปด้วยพี่น้องขนอ
ของข่อยค่ะเงินฝาก
เอาไก่ลงไป อืม อู้ขวน <laughs> ขวนกลุ่มทีบเลยพี่น้อง
นี่น้องใครนี่
เออ เนี่ยบ่ใครเห็นดอกเอาลงไปแล้วก็คั่ว
เออก็บ่มี
เห็นบ่พี่น้องนี่ ไก่ลงไปแล้วก็คั่วอุ้ย งามดีเนาะเป็นมันเป็นมันเลย หมอเบอร์เท่าไหร่นี่เมื่อสี่สิบนะ โอ้ยเห็นหมอเบอร์สี่สิบหาเลยด้วยจ้ะเลยจ้าเด้อนี่ ป๊อด ไปคนละหมอคนละหมอคนละกลุ่มละกลุ่มเลยพี่น้องทำเป็นกลุ่มเอาไป ที่วัด กลุ่มละหมอสิบกลุ่ม สิบกลุ่มบ้านหัวนาเลยจะเอาไปวัด เลี้ยงพระเลี้ยงเพล อืม ใส่ขนอลงไปอีกด้วยจ้าสองก่อนหมอใหญ่เด้ <laughs> หมอใหญ่ต้องใส่หลายๆ จะมันสินัวดีนะพี่น้องเนาะ อืม ใส่ผักทองลงไปนะจ๊ะเนาะหรือบอกอื้อนี่ครัวแล้ว พี่น้องนะ ป๊าดพี่น้องโคตรบัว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 เลย หลากสดิดคอยเอามาใส่เนาะจ้ะเนาะ สองกระสา อ๋อนี่ป๊าดพี่น้อง มาเด้อแฟนครับสุผู้สุคน มาเพ่น บ้านยาย <laughs> มาทำบุญ
น้อยบ่น้ำ
อยู่บ้านยาย
ใส่น้ำอีกบ่
ใช่อีกเลยนี่ถามมันนั่งหน่อยอยู่
มันบ่ทันอยู่
นะ เห็นบ่พี่น้อง คุลี่คุลี่แล้วกับอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืมเดี๋ยวคอยจะได้ปรุง นี่พี่น้องพูดบัวบัวบัวแล้ว รอให้ ผักเปื่อย นี่พี่น้อง หน้าปูนเดือดจานี่สีหวาน เฮ็ดหวานผักทองน้ำอีกยจ้าเด้อเฮ็ดแกงแล้วก็สีหวานผักทองนะจ้าเนาะ เอาน้ำปูน คันอันนี้ข้นเชน้ำแล้วเอาเท้าน้ำใสๆมันแซนเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดหวานผักทองอีกเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า นี่ หวานผักทองล้างแล้วก็สิแช่น้ำปูนเด้อจ้าเนาะ วันนี้ยายเฮ็ดคลิปหมัวเลยอันนี้ว่าถ้าได้ปรุงอันนี้อยู่ห่างมา เฮ็ดให้เบิ่งเออ ใส่ผงนัวลงไปเด้อจ้าเด้อใส่ผงชูรสใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยเนาะจ้าเนาะ
หมอใหญ่
นี่หม้อใหญ่ <laughs> อ้าวพี่น้องนี่ น้ำปูนน้ำใสเด้อจ้าเด้อแช่ไว้
มันบ่โหดบ่ น้ำน้อยบ่
แช่ไว้ก่อนเด้อจ้านี่
มันบ่ท่วม มันน้ำใส
ท่วมดูท่วมดูใส่น้ำปูนเด้อจ้าจ้ามันสิบ่เละเนาะจ้าเนาะใส่น้ำปูนไว้จะข้าวแล้วก็ค่อยซื้อออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้านี่ สุกแล้วเด้อจ้าเด้อเปื่อยแล้วนี่ ใส่หอมบัวละพาลงไป แล้วจอยพี่น้องแกง นี่พี่น้องปรุงแล้วมาหามปรุงไว้เออ พี่น้อง
ใส่ใส่อันตึงใส่ไว้มันเขียวตึงตึง
แล้วล่ะ พี่น้องอันนี้แล้วใส่กะทิลงไปอีกเด้อจ้าเด้อเคี่ยวแล้วกะทิใส่อีก กะทิสดๆต้นหอมลงไปน้ำ นี่ แล้วล่ะพี่น้องวันนี้เดี๋ยวเสียชัดแล้ว <laughs> แกง
ใส่ไม่ได้ผ่านตรงนั้น
นี่เห็ดหวานต่อเด้อจ้าเด้อ ข้างหม้อ ใส่กะทิ ข้างหม้อลงไป ใส่กะทิลงไปทำหวาน
ของหวานฟักทอง
อืม ใส่อีกเลยจ้าสองกล่องเลย บกเผากล่องเลยง่ายๆดิบกเผาบ้านเฮาเดี๋ยวนี้หายากพี่น้องเอ้ย
ต้นมัน
พี่น้องเสียน้ำปูแล้วกะ ซื้อออกด้วยจ้าเด้อ ซื้อออก โอ้มีมือมือนี้มีแต่ผักทองเลย
เพื่อคุณได้ได้กระปุกข้างใน
พี่น้อง ผักทองก็บ่ได้ซื้อเด้อจ้าเด้อปลูกไว้ข้างสวน ที่ยายเก็บไว้นี่เลยจ้านี่ผักทอง เอามาแกงเพื่อมาทำหวานเนาะไปทำบุญเนาะจ้าเนาะ ใส่น้ำตาลลงไป เนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำตาลเด้อจ้าเด้อ น้ำตาลทราย แดง ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป ใส่ สองโลเลยจ้าเด้อหมอใหญ่ๆสองโลลงไป
หวานบ่วะ บ่หวานก็เติมใหม่
สองถุงนี่เลยจ้าเด้อนี่เปิด
สองกิโล
สองกิโลใส่หมดเลย หมอใหญ่เด้เนาะพี่น้องเนาะ คนคนให้มันแตกนะนี่คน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 
ใส่ฟักทอง
เออ คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ใส่ผักทองลงไปจักหน่อยนี่ <laughs> เออพี่น้องน่ากินบ่ นี่พี่น้องหม้อกะทิเดือดแล้ว นี่ ก็ใส่ พี่น้อง ใส่ผักทองลงไป ป๊าดพี่น้องน่ากินบ่พี่น้องมาเด้อมากินได้ย่ายเด้อจ้าเด้อ มากินได้ย่าย มื้อนี้ ทำบุญ อ่าพี่น้องนี่โพดบัวบัวแล้วหวาน พี่น้องหอมห่วยเลย อ๋อพี่น้องใส่ใบเตยลงไปให้หอมกลมเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องนี่เห็นบ่ ใส่ใบเตยลงไปให้หอมกลมเลย แซ่บๆเลยแหละพี่น้องหอมเลยแหละนี่ นี่อมลง นี่ ปรุงลงมาเลยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ใส่น้ำกะทิลงไปอีกด้วยจ้าเด้อนี่ โรยหน้า <laughs> นี่พี่น้อง แล้วแล้วบัดนี้ นี่พี่น้องเลี้ยวหมดทุกอย่างเลยเด้อจ้าเด้อนี่แกง หวาน หม้อเขาเด้อจ้าเด้อนี่แล้วแล้ว สวัสดีจ้าแล้วแล้วนะจ้าเนาะน้องสาวไปอาบน้ำ นี่ย่าเฮ็ดแล้วแล้วของเพนน้องสาวไปอาบน้ำเด้อจ้าเด้อกับพี่สาว ยายกาที่จบคลิป เฮ็ดของ เฮ็ดแกงเฮ็ดหยังไปทำบุญไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อแพทย์ครับสุผู้ทุกคนมาเด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า สวัสดีจ้ายายรักพี่น้องเด้อจ้าเด้อจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า เออเอาใส่หม้อ เปลี่ยนใส่หม้อ ก็วังหนึ่งนี่ยายจบคลิปก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ <laughs> เพิ่นตัดหญ้าให้งัว เสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า